บ วันนี้เอาหลวงปู่โต๊ะมานะครับ หลวงปู่โต๊ะ ปิดตานะครับ เนื้อใบลานนะครับ เนื้อใบลานครับ หลังยันนะนะครับนี่ ปิดตาหลังยันนะหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ เนื้อใบลานนะครับนี่ครับ รุ่นปลดหนี้นะครับ รุ่นนี้ปลดหนี้หลังยันนะนะครับ นี่ ขายอยู่ที่350ครับ350ครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ350รวมส่งครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ครับ ใครสนใจก็โทรได้เลยนะครับ ใครชอบนะครับ ใครชอบหลวงปู่โต๊ะก็โทรได้เลยนะครับ รุ่นปลดหนี้ครับ หลังยันนะครับนี่ สวยๆเลยครับ ยันคมลึกนะครับ นิ้วมือคมชัดนะครับ ล่องลึกครับ โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 โทรมาได้เลยครับ350ครับ350ครับ เก็บเงินปลายทางครับ ส่งถึงหน้าบ้านทันเลยครับ นี่ใครชอบปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับ เอาไปแขวนเราก็จะปลดหนี้หมดนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยๆเลยครับ ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามหน่อยนะครับ นิ้วมือใบหูคมชัดนะครับ เนื้อสวยครับ เนื้อใบลานครับ นี่หลังยันนะนะครับ ร่องลึก ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ พี่น้องครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ